ในขณะที่นายธนดลเองเมื่อวานนี้ก็ไปลงพื้นที่ตรวจสอบเลยนะครับขึงขังมากเลยนะลงพื้นที่เขาใหญ่ไปตรวจรีสอร์ทตรงไหนทำผิดตรงไหนมีที่ดินที่ได้มาไม่ชอบไม่ถูกต้องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ โดยก็มีการนัดแนะนัดหมายกับทางสื่อ นะ ว่าไปเจอกันที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับก็มีการ ตรวจกันนะฮะไปลงพื้นที่ที่ เขาใหญ่ นะครับ โดย เดี๋ยวนะฮะ อ้าวเดี๋ยวคุณหนิงช่วยดูหน่อยเน็ตผมค้าง
ค่ะคุณธนดลเนี่ยไปลงพื้นที่
หนิงช่วยดูข่าวนี้ไปก่อนเน็ตที่ค้าง
ค่ะคุณธนดลเนี่ยไปลงพื้นที่ที่เขาใหญ่นะคะคือถึงแม้ว่าจะทักทายด้วยความนอบน้อมเนี่ยแต่ก็ทักทายไปตามมารยาทนะเวลาผู้น้อยเจอผู้ใหญ่ก็ต้องทักทายกันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าการทำหน้าที่ในการตรวจสอบก็ยังคงเดินหน้าต่อไปนะคะคุณธนดลสุวรรณฤทธิ์คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานคณะทำงานขับเคลื่อนการตรวจสอบการใช้ที่ดินสปก.นะคะเมื่อวานนี้ก็ ลงพื้นที่ในการตรวจสอบหลังจากพบการออกโฉนดโดยมิชอบในพื้นที่กว่า 40,000 ไร่ทับพื้นที่สปก.ในพื้นที่ 8 ตำบลด้วยกันนะคะก็มีการ ลงพื้นที่ไปแล้วก็เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ ในหลายๆจุดด้วยกันค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยไปทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะคะจุดแรกบริเวณที่เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวบ้านพักรีสอร์ทอยู่ที่บ้านตะเคียนงามนะคะที่ปากช่องโคราช ก็พอคณะไปถึงก็พบแค่พนักงานแล้วก็คนดูแลแล้วเขาก็บอกว่าเจ้าของไม่อยู่นะคะพร้อมกับอนุญาตให้พาคณะเข้าไปตรวจดูด้านในนะคะ มีบ้านพักมีแหล่งท่องเที่ยวมีบ่อน้ำเครื่องเล่นประมาณ10ไร่คุณธนดลก็ได้สอบถามแล้วก็แจ้งให้ทราบว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของสปก.เพื่อเกษตรกรรมนะแต่คุณมาเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างเงี้ยและเก็บค่าเข้า50 บาทเนี่ยผิดวัตถุประสงค์นะคะแล้วก็จะให้หน่วยงานออกหนังสือแจ้งให้ทราบภายใน30 วันจุดที่2ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะเป็นบ้านจัดสรรชื่อดังในพื้นที่ตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องที่โคราชเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะคะมีผู้จัดการโครงการออกมาต้อนรับตรงนี้มีเนื้อที่ 2,000 ไร่ด้านหลังติดกับแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยทราบว่าพื้นที่นี้มีเอกสารโฉนดที่ดินแล้วนะคะคุณธนดลก็เอาเอกสารออกมาแสดงต่อสื่อแล้วให้สัมภาษณ์ว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของนิคมสร้างตนเองกับพื้นที่สปก.จะต้องมาตรวจสอบว่าโฉนดได้มาอย่างไรจากนค3หรือสค1โดยจุดนี้มีเจ้าหน้าที่ที่ดินออกมาให้รายละเอียดว่ามีการออกเอกสารสิทธิ์อย่างถูกต้องทุกประการผู้จัดการโครงการก็บอกกับสื่อว่าเอกสารหลักฐานต่างๆได้มาอย่างถูกต้องแต่ละหน่วยงานทำไมไม่ไปแก้กันเองชาวบ้านก็ไม่รู้หรอกว่าขั้นตอนยังไง <laughs> อันนี้เขาก็พูดในมุมชาวบ้านเนาะว่ามันเรื่องของราชการน่ะแล้วคุณจะมาอะไรกับชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเขาก็ได้มาอย่างถูกต้องก็จบไหมอะไรประมาณนี้นะอารมณ์เหมือนคุณอนุทินน่ะคุณอนุทินก็บอกผมก็ได้มาอย่างถูกต้องโฉนดก็เป็นตราคุดอ่ะถ้าคุณมีปัญหาคุณต้องไปจัดการกันเองนะคะจุดที่3เนี่ยเป็นพื้นที่หลังสนามกอล์ฟของคุณ
เออ เออ อา
ของครอบครัวคุณอนุทิน <laughs> นะต้องพูดให้จบนะพูดให้ครบจะบอกคุณของคุณอนุทินไม่ได้นะคะคุณอนุทินก็ตอกย้ำว่าอย่ามาบอกว่าของผมนะเป็นของครอบครัวคุณอนุทินที่บริหารอยู่นะคะอันนี้ก็ทีมงานที่ตรวจสอบไม่ได้เข้าไปข้างใน คุณธนดลก็ได้นำเอกสารมากางแล้วก็แจ้งว่าที่ดินสนามกอล์ฟอันนี้เนี่ยมีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องแต่ที่มาตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ได้มาจากนค3หรือจากอะไรก็ได้
อืม
จะได้มีการตรวจสอบถ้าได้มาอย่างถูกต้องก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณธนดลกันค่ะ
สนามกอล์ฟ ของคุณอนุทินเนี่ยมีโฉนดถูกต้องตามกฎหมายนะครับตามกฎหมายที่ดินทุกอย่างถูกต้องหมด แต่ประเด็นที่เราจะต้องตรวจสอบเนี่ยครับก็คือว่า มันติดกับนิคมเลยครับคืออยู่บริเวณตรงนี้ครับนี่ครับเราจะเห็น และตรงนี้ก็เป็น นิคมงอกออกมาก็เหมือนกับสถานที่จุดที่2นะครับที่ผมได้พาพี่น้องสื่อมวลชน ได้ไปดูนะครับสนามกอล์ฟของคุณอนุทิน ของครอบครัวคุณอนุทินนะครับอยู่บริเวณตรงนี้ อันนี้เป็นเขตสปก.ทั้งหมดเลยนะครับนี่คือเขตสปก.อันนี้เป็นเขตของนิคม นะครับ จะเห็นได้ว่าจะอยู่ตรงบริเวณตัดพอดี อันนี้เป็นแนวเขต ที่ตามคณะกรรมการวันแมป ที่ผ่านครม.มาแล้วนะครับ ในกลุ่มที่3รอออก ประกาศกฤษฎีกา เข้ามานะครับนี่จะเห็นได้อย่างชัดเจนนี่คือสนามกอล์ฟ มีพื้นที่บริเวณที่อยู่ในเขตของสปก.แต่มีโฉนดถูกต้องนะครับ เน้นนะครับ สนามกอล์ฟของคุณอนุทินมีโฉนดถูกต้องตามกฎหมายที่ดินนะครับ แต่อยู่ในเขตของสปก.โดยที่เราจะต้องตรวจสอบว่า โฉนดที่ออกเนี่ยได้เอกสารมาจากไหนถ้าได้เอกสาร มาจากนิคมคือนค3เราก็ต้องดูว่าแนวเขตตรงนี้ ได้ขยาย เหมือนกับจุดที่2หรือไม่ ตามมติครม.เมื่อวันที่22มิถุนายนปี 2525 คือผมบอกไปแล้วว่าทางนิคมเนี่ยก็คือจัดสรรที่ดินให้กับคนยากจนสปก.ก็เหมือนกันแต่อย่างสปก.เนี่ยก็มีคนที่ใช้นอมินีมาถือผมแล้วต้องไปถามว่าเนี้ยนิคมมีไหม มีแล้วถ้าเป็นนอมินีมาถือแล้วก็มาออกโฉนดที่ดินแล้วก็ขายที่ดินแล้วก็บวมมาในสปก.เราก็ต้องตรวจสอบกันไงฮะก็สิ่งที่มาเนี่ยก็คือไปตรวจสอบเท่านั้นเอง ไม่เห็นได้มีอะไรเลยฮะก็คิดกันไปว่าเป็นประเด็นทางการเมืองผมก็ไปทำหน้าที่ผมตรวจสอบทั่วประเทศไปมาหมดแล้วไม่เห็นมีใครออกข่าวอย่างนี้บ้างอ่ะ
เข้าใจแต่ทีนี้กลายเป็นว่า มันเหมือนกับฝั่งเกษตรขยับแล้วแต่ทำไมพม.เขาไม่ขยับอะไรเลยคะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวเราไปประชุมแล้วก็ให้ทางท่านเลขาสปก.ก็ ส่งหนังสือไปถึงท่านอธิบดีเรื่องนี้มันเป็นเรื่องระดับประเทศนะครับมันไม่ใช่อยู่ในแค่จังหวัดมันต้องเป็นเรื่องระหว่างกรมกับกรม ตามการบริหารราชการแผ่นดินเท่านั้นเอง
ฟ้องกลับเนี่ย
จะฟ้องกลับ
ไหวไหมครับฟ้อง
ก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดผมทำอะไรให้คุณอนุทินเสียหาย ก็เป็นเรื่องที่จะฟ้องผมพร้อมผมทำเรื่องภูนับดาวเนี่ย ผมโดนฟ้องมา7 คดีนะแต่ผมไม่ได้ไปบอกใคร จะโดนฟ้องอีกก็ไม่เป็นไรถ้าผมทำผิดก็ฟ้องมาก็ตามกฎหมายแต่ก็ผมบอกแล้วไงว่าที่ดินของครอบครัวของคุณอนุทินมีโฉนดถูกต้องตามกฎหมาย แต่เราก็ต้องตรวจสอบว่าการออกโฉนดมาเนี่ยมาจากหลักฐานอะไร เท่านั้น